โยโอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทนะคะ แคทจะมาเปิดการ์ด MVP การ์ด MINI แล้วก็ การ์ด valkyrie แล้วก็ยังมีอีกเซตหนึ่งว่าจะดูว่าจะเอามาย่อยเปิด เป็นการ์ดมินิหรืออะไรนะ เดี๋ยวเราดูว่ามันได้อะไรก่อน ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นตัว แอดนะครับ เพราะฉะนั้นของที่อยากได้นะ ของที่อยากได้ที่เราเล็งไว้ก่อนเลย เราจะเริ่มเปิดจากการ์ดนี้กัน สำหรับการ์ดนี้นะ สิ่งที่อยากได้ก็มีไม่มากแต่ว่าเหรียญมันมีไง <laughs> ก็จริงก็อยากได้การ์ดโอชิริส เดี๋ยวเขาจะไล่มาสามนะเขาจะได้การ์ดโอชิริสเพราะว่า เป็นอันไหนวะ ที่เอาไว้เกิดอ่ะ นี่อันไหนวะ เฮ้ย อันนี้นี่ อยากได้การ์ดอันนี้ เอาไว้เผื่อลงดันแดคูล่าเอามา test ดู แล้วก็มีการ์ดแดคูล่าถ้าได้มาก็ไม่แย่ แต่จริงๆตู้เนี้ยไม่ค่อยได้อยากได้อะไรมากเว้ย ถ้าอยากได้มากสุดก็น่าจะเป็นโอชิริสแล้วก็เป็นการ์ดแดคูล่าเดย์ การ์ดนี้ก็เพิ่มเลือดก็ประมาณนั้นก็เพิ่มเลือดแค่นั้นแหละ แล้วก็ อื่นๆถ้าแบบกากลงมาคือการ์ด ID นี้มีการ์ดบอสหลายใบแล้วบูนไลท์อะไรอย่างเงี้ยมีแล้ว ถ้าเกิดการ์ดที่ยังไม่มีก็เป็นพวกการ์ดสตูป ก็เป็นการ์ดสตูปอันนี้ที่จริงๆมันก็ถูกกว่าราคาการ์ดแหละแต่ว่าถ้าได้มายังแบบรู้สึกอยากได้หน่อยไง เพราะอาชีพนี้เป็นแอดเนาะ แล้วก็เดี๋ยว ส่วนการ์ดมินิขอเล็งไว้ก่อนว่าคือเล็งบอกระบบเกมอยู่ว่าฉันอยากได้นะโอเคปะ การ์ดมินิที่เล็งไว้นะคะค่าน้อยนะคะ อยากได้การ์ด Mastering มากเลยค่ะ เอามาใช้แทนการ์ดมารีสเฟีย เฮก็คืออันนี้ นี่ ใช่ปะวะ เนี่ยแหละถูกแล้ว แล้วลองมาก็คงจะเป็นอันนี้ Devouring Knight อันนี้เอามาใส่อาวุธ น่าจะแบบพอมีประโยชน์ต่อมาบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้สองอันนี้ใช่ไหม อันที่ยังน่าจะพอใช้ได้ก็น่าจะแบบ การ์ดแมลงวัน อันนี้ คือดีกว่าการ์ดงูเล็กน้อยอ่ะ คือแรดอื่นคือได้มาเนี่ยคือแบบไม่อยากได้เลยนะ คือเปอร์เซ็นต์ออกก็คือยากอยู่ แต่มันเขียนว่า 75% ทุกคนจะไปนับการ์ดอื่นแล้วก็ 75% นี้ได้วะเฮ้ยสุดท้ายขอเล่นก่อนบอกสุดท้ายก่อน อันสุดท้ายที่อยากได้ก็คือ การ์ดนี่เลยครับ การ์ดออกฮีโร่นะ เวลาเอามาใน PVP นะครับ เราจะได้ไม่ต้องใช้การ์ดนางเงือกอีก ถามว่าเข้า KVM ไหม ไม่ <laughs> เอามาทำไม เอ้ยเอามาเผื่อไว้ก่อนไง ของมันต้องมีเว้ย เราจะไม่ต้องใส่การ์ดนางเงือก3ใบ มันกัน stun โอเคป่ะ ประหยัดไป3ช่องเลยนะเว้ย นี่คือพูดกับตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้บอกระบบ ไม่อยากได้เท่าไหร่นะ แทบจะกัดปากตัวเองแล้ว แล้วก็มีอันนี้ การ์ด พิโอนี่ โอ้ยแวนหลุด ตื่นเต้นไง กดดัน นี่อยากได้นี่อยากได้นี้ ก็ใช้แทนเบนนิมารุอันเดิมที่ใส่อยู่ตอนนี้นะ ก็เป็นการ์ดบอสก็ดีกว่าอยู่แหละ แล้วก็จะมีการ์ดเอ็ดการ์เอาไว้ KVM นะครับ การ์ดอันนี้เดี๋ยว ปึ๊บ อยากได้เอ็นดูอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยก่อนเปิดขอกำลังใจเป็นแบบเฮ้ยจงได้การ์ดอะไรนะลืมเฮ้ยมันหลายอันเกินตู้นี้ขอเป็นโอซิริส ทุกคนก็อวยพรมาหน่อยขอให้ได้การ์ดโอซิริสหน่อยเฮ้ยถ้ารักกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อวยพรกันด้วยนะครับแทบทำความดีมากเลยวันนี้ทำความดีมากวันนี้ ช่วยแมวข้างถนนค่ะโดยการให้อาหารมันจริงวันนี้ทำดีมากวันนี้ทำความดีเพราะฉะนั้นต้องดวงดีกดเลยแล้วกันสาธุ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ ไม่ skip ดีป่ะมันไม่ skip แล้วเนี่ยขอร้องกดดันนะเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงใช่ที่เราเล็งไว้จริงปะเนี่ย เฮ้ยได้ บอกแล้วว่าทำความดี โอ้ดวงมันได้ป่ะจริง เฮ้ยทำความดีมาได้ด้วยอ่ะตรงใจดวงอันแรกเลยคดีก็ดีใจแล้ว น่าชาทุกคน เฮ้ยดวงมาว่ะดวงมาว่ะพระเจ้าขอบคุณค่ะพระเจ้าองค์ไหนไม่รู้ขอบคุณไว้ก่อน เฮ้ยเข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ยดวงมาว่ะอันแรก ต่อด้วย MVP ก่อนละกันการ์ดมินิบอสตอนนี้แพงสุดค่ะจากเหรียญแต่แพงกว่าเล็กน้อยก็แพงเหมือนกันอ่ะ ก็เดี๋ยวเราเปิด MVP ก่อน MVP ขอการ์ดโอคิโลเดย์ถ้ามาอีกทีนี่คือทำไงดีอ่ะเฮ้ยไม่ ออคิโลแพงสุด แม้ใครๆก็ต้องอยากได้อยู่แล้วออคิโล 1.6 ล้าน ราคา1.6 ล้านเพชรฟ้า ทุกคนมันแบบว่า เฮ้ยมัน75ไม่75ว่ะชิบหายแล้วอันนี้ 25% ว่ะ กดดันไปอีกเอาออคิโลแล้วกันเปิดแล้วนะ คนดีคนดีต้องมา เฮ้ยฉันบอกว่าออกฮิโร่แม่งเป็นออกหลอดเลยอะออกหลอดเนี่ยเราไม่ได้อยากได้มันทำอะไรได้เนี่ย การนี้มีราคาปะเนี่ยขอดูแป๊บ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากได้อ่ะ ไม่พังอันแรกได้อันแรกก็เป๊ะแล้วอันนี้ไม่ของจิ๊บจิ๊บปะได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วไม่ต้องคิดมากอันเนี้ยไปเลยมาสเตอร์ลิงเว้ยเฮ้ย เออมาว่ะ ได้อยู่แล้ววันเนี้ยมาสเตอร์ลิงอ่ะอันเนี้ยมาใช่ไหมไปดูดิ ขอให้ได้ที่อยากได้ขอบคุณมากเลยครับนานๆจะมีคนอวยพรตรงใจมาสเตอร์ลิงขอบคุณครับ ได้ <laughs> น้องกระต่ายเอามาทำอะไรอ่ะ อันนี้ปวดร้าวอ่ะ เขาไม่ได้อยากได้ก็ตาย ย้อยการ์ดแป๊บ ขอเปิดการ์ด MVP ใหม่อีกสักครู่นะครับ มันไม่ตรงใจใบเนี้ย 2,500 2,500 ไม่แย่เว้ย ขาดอีก500โอเคทุกคนลาก่อน ออกหลอด บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะ รักนะ รักเสมอ แต่ไม่ต้องมาอีกนะเว้ย โทษ โทษ แรงไปหน่อย มาแล้ว มาแล้วเลยนะ ออกฮีโร่ ออกฮีโร่นะคะ เอาใบเนี้ย ไม่ใช่ ใบนี้แหละ ใบนี้นะคะนะ GM please ได้โปรดขอให้ได้ขอบคุณทุกคนครับ อย่าลืมใครอวยพรก็ขอให้สิ่งดีๆกลับไปนะครับพูดแบบไม่อยากได้เขาพูดแบบอะไรนะ เฮ้ย ใช่สิ่งที่เราอยากได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ก็ไม่แย่ อย่างน้อยก็แบบว่ามันก็มีอยู่ในแบบสิ่งที่เรา list ไว้นะ มันจะได้จริงเหรอวะ ไปเลยละกัน ไปเลยละกันรอบนี้ สาธุค่ะ ขอให้ได้เถอะนะคะ วันนี้หนูทำความดีนะ วันนี้หนูพูดจาเพราะด้วย ขอบคุณค่ะ วิ่ง ไปแหละ แค่ทำความดีไงก็ช่วยแมวอ่ะวิได้พีโอนี่ ใช่หรือพีโอนี่ไหนใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออบายบาย1 ล้าน บายบาย1,800,000เพชรลาก่อย ลาก่อย1,800,000เพชรของข้าน้อยจากไปแล้วฮะ เดี๋ยวคัดย่อยแล้วคัดเปิดสรุปย่อยน้องกระต่ายอีก ปาทุกคนขอเดี๋ยวคัดเปิด mini boss อีกรอบแล้วกัน บายบายน้องกระต่าย ขอดูอีกทีนะไม่กดผิดอันนะ โอเคน้องกระต่ายบายบาย ป้าเดี๋ยวคัดเปิดขอเปิด mini boss อีกรอบหนึ่ง mini boss นะคะเราอยากได้อะไรมาลืมเลยนานเหลือเกิน mastering 75% ออกมาเถอะจะได้จบๆไป โอเคจงมานะครับเราอุตส่าห์สนับสนุนเกมเราเป็นคนดีสนับสนุนเกมขนาดนี้แล้วอ่ะเกมต้องให้แล้วไหมอ่ะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอันที่อยากได้พอดีเลยอ่ะเฮ้ย วันนี้คันดวงดีว่ะ เป๊ะจัด ดวงโคตรดี วันนี้ดวงดีมาก อุ๊ยถ้าใครแบบว่าอยากดวงดีแบบแคทก็อ๋ออย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแคทด้วยนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวแคทดูแบบว่าแคทซื้อได้ 2,000 ไหม MVP คอย ตังค์จะหมดตูดแล้วนะคะ ได้ว่ะมันอยากให้เราเปิดว่ะเอาไงดีนะ เอาไงดีทุกคนฉันกดเลยแล้วกันดวงกำลังมา บ๊ายบายพิโอนี่เรารักนายนะจุ๊บจุ๊บ แต่ไม่ต้องมาอีกโอเคป่ะตามนั้นแหละบาย ไป มาว่ะ นิ่งๆเฮ้ยมันเริ่ม เมื่อกี้ถอนหายใจเข้าออก นี่อันเดิมปะเนี่ย ออกหลอดการ์ดเนี่ยอันเดิมนี้ ออกคนละอันว่ะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นที่ระลึกนะ เพราะว่าดวงมันหมดแล้วอ่ะ อย่าลืมก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์ติดตามแล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะแต่ไม่ใช่ที่ไลฟ์ คืออะไรไปแหละบ๊ายบาย